สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่ขับดีราคาไม่แพงด้วยนะคะ Toyota Corolla altis หนึ่งจุดหก จี เกียร์ออโต้ ปี สองพันหก โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ดาวเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท ส่งเดือนละ สี่ถึงห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ขอคนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ รถที่น่าใช้ แอร์เย็นเจี๊ยบ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสภาพสวยราคาไม่แพงเลยค่ะ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาท ส่งเดือนละ สี่ถึงห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เครื่องยนต์ พันหก เบนซินค่ะ พร้อมใช้งานเลยค่ะคันนี้ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ airbag ค่ะ ลายไม้นะคะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ได้เกียร์ออโต้ขับง่ายมากๆเลยนะ แอร์ก็เป็นแอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง standard เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วคันนี้ แอร์เย็นเจี๊ยบขับดีมากๆเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานสักคันหนึ่งสภาพสวยๆคันนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ น่าใช้ค่ะ สภาพดีราคาไม่แพง ลูกค้าท่านไหนซื้อสดยินดีนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ น่าใช้กับคันนี้ มาทดลองขับดูได้นะคะ รถราคาไม่แพงราคาไม่ถึง สองแสนนะคะ คุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ ภายในสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ เครื่องเงียบบอดี้สวยสุดๆเลยค่ะ แอร์ก็เย็นค่ะคันนี้ พร้อมใช้งานเลยนะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ พันหก เบนซินค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี at sign นำหน้า S I A M P หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คุ้มค่า น่าใช้ค่ะ รถสวยค่ะคันนี้ ไม่แพงค่ะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ